สวัสดีครับ สวัสดีชาวคอบอลทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเฮียหนึ่งขอบสนามครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาดูศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ วันนี้ทั้งหมดมีทั้งหมด สาม คู่เรียนครับคริสตัลพาเลซ เจอเวสต์แฮมครับไบรตันเจอวูฟแฮมตันครับแบรนท์ฟอร์ดเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เรามาดูคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ คู่คริสตัลพาเลซพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม คู่นี้ก็ดู ตารางคะแนนแล้ว ดูสูสีกันเลยครับ แข่งคริสตัลพาเลซแข่ง สามสิบสาม ครับ มีทั้งหมด สามสิบเจ็ด คะแนน แล้วก็เวสต์แฮมแข่ง สามสิบสอง มี สามสิบสี่ คะแนนครับ ตามหลังคริสตัลพาเลซอยู่ สาม คะแนนครับ แต่แต้มก็ทิ้งห่างกันแค่เพียง สาม แต้มครับ แถมเวสต์แฮมแข่งน้อยกว่าครับ ก็น่าจะมีถ้าชนะเกมนี้ก็มีโอกาส ตีตื้นคะแนน สามสิบเจ็ด เข้ากันด้วยครับ มาดูสถิติเจอกันระหว่างทั้งสองทีมครับ เป็น ห้านัดล่าสุดครับจะเป็น เอ่อเวสต์แฮม นัดล่าสุดครับเจอเจอเปิดบ้านพ่ายให้กับคริสตัลพาเลซครับ ไป หนึ่งต่อสองครับ แล้วก็ที่บ้านคริสตัลพาเลซ ก็พ่ายกับเวสต์แฮมที่มาเยือนอีกเช่นกันครับ คู่นี้ถือว่าคู่คี่สูสีกันเลยพอสมควรครับ ระหว่างเวสต์แฮมกับคริสตัลพาเลซแต่ว่าช่วงนี้เวสต์แฮมครับกำลังฟอร์มเข้าฝักเข้าฝาครับ ถือว่าฟอร์มดีพอสมควรน่าจะเก็บแต้มกลับไปที่บ้านได้แน่นอนครับคืนนี้ มาดูคู่ที่สองครับ คู่ที่สองระหว่างไบรตันเปิดบ้านเจอวูฟแฮมตันนะครับผม วูฟแฮมตันก็ถือว่าฟอร์มกำลัง ดีพอสมควรนะช่วงนี้ครับ เจอกันห้านัดล่าสุดครับก็เป็นทางด้าน ทางด้านไบรตันครับชนะสองเกมครับ แล้วก็วูฟเอาไปได้สองเกมเช่นเดียวกัน แล้วก็เสมอหนึ่งนัดครับ คู่นี้ถือว่าฟอร์มทั้งสองทีมเบียดกันเลยทีเดียวครับ เบียดกันเลยทีเดียว คู่คี่สูสีอีกเช่นเคยเหมือนกับคู่แรกเลยนะครับผม มาดูจากราคาต่อรองสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ระหว่าง ไบรตันกับวูฟแฮมตันครับวูฟแฮมตันก็น่าจะเก็บแต้มกลับบ้านได้เช่นเดียวกันครับ น่าจะไปที่ รอง ผู้มาเยือนครับวูฟแฮมตันครับ ไปที่วูฟแฮมตันได้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูคู่ที่สามครับ คู่ที่สาม เป็นคู่ระหว่างแบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้าน ต้อนรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ คู่นี้เปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับ ครึ่งควบลูกครับ สถิติเจอกันห้านัดล่าสุดนะครับ จะเป็น เสมอครับ นัดล่าสุดนี้เลยเสมอ สองสอง ครับ แล้วก็เสมออีก นัดถัดมาก็เสมออีก หนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็จะเป็น เอ่อนอตติงแฮมเปิดบ้านพ่ายให้กับแบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่งต่อสาม ครับ นัดนัดนัดนี้นอตติงแฮมจะ มีใบแดงด้วยหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ นอตติงแฮมไปเยือนแบรนท์ฟอร์ดก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ถือว่าฟอร์มทั้งคู่ครับสูสีกันอีกเช่นเคยครับน่าจะเป็น ทีมผู้มาเยือนครับน่าจะเก็บแต้มกลับบ้านไปได้อีกเช่นกันครับ สำหรับสามคู่นี้นะครับ ก็เน้นหลังบ้านนะครับเน้นหลังบ้านครับ วันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผม